ปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
มีธรรมะข้อใดทำให้อายุยืนสุขภาพดีบ้างเจ้าคะ
เพิ่งจะสวดอยู่เมื่อเช้า รูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงสังขาราทุกขาสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์มึงสวดอยู่ทุกเมื่อเช้าก็สวด แล้วยังมียังหน้าด้านมาถามอีกมีธรรมะข้อไหนให้อายุยืนให้สุขภาพแข็งแรงไม่ไม่รู้จะเอาอะไรถุย เออเอาที่มึงสบายใจฮะมึงจะเอาหน้าทั้งตู้เลยเอาไปทั้งตู้กูยกให้ ยกไปทั้งตู้แหละพระไตรปิฎกอะมึงเอาไปต้มน้ำอาบกินดื่มเอาที่มึงพอใจจบ
สาธุเจ้าค่ะ
วนเวียนในจักรวาล สุขและทุกข์ ซ้ำๆไม่เคยพ้น ไป วนเวียนกำเนิดเกิดตาย ดังชีวิต นั้นมีเพียงเพื่อใช้ กรรม